สวัสดีครับพบกับรายการ Beer KungZ Gaming นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ โอเคก็ มาเริ่มกันเลยใน mission The Hornet's Nest นะฮะ โอเค เอาระดับ Regular โอเคนะ ผมไม่เก่งด้านนี้นะ โอเคก็ มา โอ้ย ที่ผมไม่ค่อยทำคลิปเป็น HD นะครับ เพราะว่ามัน render นานอะนะ แล้วก็ ถามว่าลง YouTube มันลงนานไหมก็ลงแป๊บเดียวนะ โอเค แต่ render นาน คช I can't guess anyone Ghost นะ Ghost Ghost
The Russians must have copied the ACS module.
กัปตันแม็กท วิต
Got the key to every lock in America.
รัสเซีย กำลัง copy ACS
And they're killing 1,000 Americans for every dead civilian in Moscow.
บางทีพวกเขาจะฆ่าประชาชนที่ เป็นชาวอเมริกันไป
Looks like we're all out of friends.
1,000 คน
I know a guy. Let's find a payphone,
ฉันรู้
if they still exist.
เราต้องหา
All we got out of Rojas is that the only guy in Moscow who's worse than Americans is locked up in a gulag.
แหล่งสัญญาณ มากาล้อมันเกลียด อเมริกา
That's all we've got. If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree.
พวกเรารู้ ฟิสผมไม่แน่ใจนะภาษา แปลไม่ค่อยเก่งนะครับ เอาลืมดูเลยไปที่ไหนวะเนี่ย วันที่ 4 เวลา 4 โมงนะครับ เราได้รับบทเป็น Lost Task Force 141 โอเค support โกดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ก็ frame rate ตกเลยฮะ Let's do this ว้าวเฮ้ย เชโม โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บโดน อย่าเพิ่งยิง เออนั่นแหละ ไอ้ห่านี่ เยอะไปหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้ว เอ้ย อะไรน่ะ อูซี่คู่ โอ้ my god อย่าพึ่ง support แล้วเขาจะไปไหนแล้วนะ นะปืนนี้รู้สึกว่าจะเป็น UMP 45 นะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะนะคุณน้อฟโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือ มาแลกกันก็ได้โอ้ยจะตายแล้ว เราขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อะไรครับเดี๋ยว แม่ง ไม่ได้ผลจริงๆนะ อุ้ย Damn it เฮ้ยผมต้องมาอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องบูแล้วโอ้ยโอ้ยโดนยิง ตาย อยู่ไหนวะเอ้ยข้างบน ไม่ได้แดกเฮ้ยเดี๋ยว เอาพวกอุ้ยพวกเดียวโอ้โหตายเลยกำ I'm sorry พวกเดียวกันชิบหายแล้วโกด support ครับ support กับตันไม่ทวิตนะครับ ข้างบนยังมีอีกอะ แม่งเยอะเว้ย ตาย โอ้โหโอ้โหระเบิดโอ้โห ตายโอ้โห เฮ้ยเอาขว้างระเบิดไปแล้วเฮ้ยขว้างระเบิดไปแล้วอ่ะ บึ้ม โอ้ตาย เฮ้ยโหแม่งเยอะไอ้เหี้ยเอาแฟลชไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอยู่อะเฮิร์ตเอื้อ ข้อหาคนบูมากไปหน่อยครับ โอ้ย เฮ้ยมึง ขว้างระเบิดไปกินอ่ะเอาไปเลยเอาชิบหายระเบิดหมดเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรปืนอะไร AK เมื่อกี้เห็น AK อยู่เอ้ย อือหือ มันทำไมมันยิงได้ทีละนัดวะเนี่ย ไม่ดีไม่ดีต้องปืนนี้ โอ้ยโดน โอ้อยู่อะเฮ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึงโอ้โหพังเหนื่อย เฮ้ยว่าไงอะอวตารโอ้โหสุดยอดครับเอาแล้วมึงไม่ช่วยอะไรเขาเลย มีโกดกับ กัปตันแม็กซาวิทนะครับคอย support โอเคครับ มึงเอาแฟลชไปกินก่อนวะ โอ้ยวิ่ง โอ้ย เฮ้ยเราต้องคลานไปอย่างเงียบๆแบบ อ้าวมึงหายไปไหนเนี่ย โอ้ยปืนหมด เฮ้ย Desert Eagle เฮ้ยปืนอะไรโอ้โห เฮ้ย ปืนรัวโอ้โหก็ถือว่าหน้าตาดีอยู่นะ ปืนเนี่ย ผมมี7 นัดเองไม่เอาละ ไป support นะครับ เฮ้ยข้างบน อุ้ยอุ้ยโอ้โหอยู่อาเฮิร์ต โอ้โห โอ้ยจุ้ง ทางนี้มีอะไรไหมเนี่ย เอาวาต้าอีกแล้วเอ้ย Damn it ระเบิดหมด ผมแฟดไปกินก่อนแล้วกันอุ้ยโอ้โหเจ็บ เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหระเบิดอีกแล้ว ไอตัวข้างบนนี่ก็เยอะยังเลย ไอมาแล้วเออนั่นแหละ อุ้ยโดนโอ้โห เฮ้ยข้างบนน่าจะมีอะไรดีนะเว้ยโอ้ขึ้นไปดูก่อน เออนั่นแหละโอ้โหจุดยิงที่ดีนะตรงนี้ เฮ้ยตัวอะไรมันยิงโอ้ ตายแล้ว เอา ไม่ตายหรอกมั้ง อุ้ย เดี๋ยว โอ้ย มา ใช้สูตรใหม่แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ดีแล้ว มันเริ่มไม่ดี เฮ้ยเชี่ยโอ้โห มึงเล่นงี้ใช่ปะโอ้โหจุ้ง ผมว่าผมต้องได้ขึ้นห้องนี้แล้ว เฮ้ย มันเยอะจริงๆ เฮ้ยเอเนสเออนั่นแหละ นี่กัปตันมั้ยเนี่ย ใครมันยิงเลยอ๋อนั่นเนี่ย ตรงนี้อีก อุ้ยอุ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ยกัปตัน โอเคกัปตันไปเลยครับเอานับเฮ้ยตัวอะไรมันยิง เราต้อง support เขานะครับ เฮ้ยเอาลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ พวกมึงจะหมดกันเนี่ยเอายิบหายปลาแฟดอีก เฮ้ยปืนอะไรอะ โมเดล โอ้โห เฮ้ยไม่ดีมั้ง โอ้โหปืนนี้ยิ่งไม่ดีเลย save แล้วครับโอเค MP5 โอ้โหปืนนี้ก็มันดีนะแต่กระสุนมันน้อยนะ แล้ว ไงต่อ Sandman มนุษย์ทราย โอ้ my god เฮ้ยอีกแล้ว โอ้โห ตายตาย หุย ผมนำเองก็ได้ครับ แฟด <laughs> ระเบิดแฟดหมดแล้ว อันสุดท้ายเอาไม่มีแฟดกำแล้ว เฮ้ยใครมันยิง ปืนนี้ดีกว่า โอ้โห เฮ้ยปืนอยู่ไหนเฮ้ยปืนเรา เฮ้ย UMP นั่นแหละวิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหไม่ได้เล่นนานฝีมือตกเลยทุย โอ้โห กับโคตร โอ้ my god โอ้โหแม่ง เยอะเนี่ย อุ้ยโอ้โห RPG โอ้โห support กัปตันแม็กสวิต ตายแล้ว แบ่ง ไม่เราไปไหนนะ โอ้โหโดน เฮ้ยฟุตบอลโยเตะเอา โอเคเตะละอุ้ย อุ้ยจุง โอ้โห ทำไมพวกแม่งเยอะกันจังGod damn it ว้า โอ้ย ไปต้องไปจุดนั้นนะครับ อีก80 อีก80กว่า เมตร เฮ้ย เฮ้ยมัน โอ้ยโดนโอ้ยโดนยิง เฮ้ยเมื่อกี้กัปตันไพ่อ่ะไม่ใช่ เหมือนชื่อเหมือนไพ่เลย อ๋อ อุ้ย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  มันเข้ามาเลยโอ้โห โอ้ย เฮ้ย ตายกันหมดเลย เข้ามาครับ ผมฝ่าไปด้วยปืนพกก็ได้ครับ ฝ่าไปด้วยปืนพกแล้วมันจะเป็นการเทกอะนิโคไล รออยู่ที่นู่น let's go เอาเหี้ยทางตัน เฮ้ย ตายแล้วไปทางไหนเนี่ย อ๋อนี่ Midnight Ghost ดีมาก ดีมากเลยวะเนี่ย มาเร็วเราต้องขึ้นไปบน ดาดฟ้า รูฟท็อปโอ้โหแม่ง โอ้โหกูไปงี้เลยแหละ กูไปไง ตายละ เอากัปตันอ๋อเนี่ยโอ้ Let's go let's go ฉันอยู่นี่มองมาเห็น อันนะ เฮ้ย กูทำไม่ได้ no โอ้โหเฮ้ย โอ้โหกำละ5 บาททุย โรสตื่นเร็ว รถ นายเห็น chopper ไปว่าอะไรวะ รถมันเยอะเกินไปรีบออกจากที่นู่นเร็ว เราไปหาฉันที่โอ้โหตายห่าแล้ว โอ้ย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 เยอะ โอ้ย กูไม่มีเวลาไปแล้วตอนนี้โอ้โหสุดตีแล้วไปทางไหนแต่ไปทางนั้นครับ ไม่ได้แล้ว โอ้ยมันเยอะเกินไป โอ้ยแล้วกูจะไปทางไหนเนี่ย รถฉันเห็นนายแล้ว กระโดดลง โอ้ยกูโอ้โห รถวิ่งอย่างเดียว เฮ้ยเชี่ยตาย นั่นไงว่าละ วิ่งผิดทาง โอ้โห ไม่ได้ครับอย่างนี้ หันไปข้างหลังทีเนี่ยโอ้โหพวกแม่งอย่าหันไปข้างหลังครับ วิ่งมาอย่างเดียว โอ้ย โอ้ยวิ่งอย่างเดียวอ่ะ อย่ามองอย่าหันกลับไปมองอ่ะเฮ้ยโอ้โหไปทางไหน โอ้ยโอ้ เฮ้ยเห็นแล้ว กระโดดโอ้โห นิโคลายเราได้ตัวละเราได้ตัวเขาแล้ว โอ้โห จบ mission นะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอเคก็ ติดตามใน part หน้าครับ
It was like a nightmare and it's for me. 'Cause nobody want to die too fast. Remember day were brief, now it's strange for me. I can see your face, I can hear.